ส่งงานนะครับผมคันนี้ D-Max นะฮะ จัดชุดสเต็ปไล่ข้างนะฮะครบทุกอย่างนะครับผม มีเทอร์โบปากสี่สี่นะฮะชุดอินเตอร์นะครับ งานยิงออกข้างนะฮะ ระบบน้ำมันนะฮะ regulate อันนี้มี cam หนึ่งเส้นนะกับหัวฉีดห้าสามแปดนะครับ สปริงวาล์ว พี เอส ซี โอเคฮะอันนี้เกียร์ โอ เอส ย้ายบงย้ายแบตเรียบร้อยนะฮะ เกียร์ โอ เอส คลาส ดี ซี นะครับคันนี้ ช่วงล่างก็ เดิมครับ ดูช่วงออกตัวนะครับผม สองพันห้าบ้าพลังนะคันนี้ ไฟสแตนโลนะฮะ